นายศุภสัณห์ ศิลป์ชูศรี พาณิชย์จังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนายธวัชชัย แผ่วงค์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตร รองนายก ปลัดอำเภอศรีสัชนาลัย พันตำรวจเอกสโรช กุมุทเวคิน ผู้กำกับสภ.บ้านแก่ง และนางนงลักษณ์ ก้านเขียว ผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสารจิตร ลงพื้นที่ออกตรวจเยี่ยมร้านค้าเขียงหมูหน้าตลาด ร้านขายผลไม้และแผงลอตเตอรี่ พื้นที่ตำบลสารจิตร และให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้า พร้อมสอบถามราคาขายหน้าร้านอยู่ในระดับท้องตลาดกำหนดหรือไม่ แนะนำเรื่องติดป้ายแสดงราคาสินค้าที่จำหน่ายภายในร้านค้าทุกร้านค้า ถ้าไม่แสดงราคามีความผิดตามกฎหมายที่กำหนด ถือเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค โดยเฉพาะเนื้อหมูที่มีราคาสูงขึ้น จะต้องสดสะอาด มีป้ายบอกราคาที่ชัดเจน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างดี ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน